กับข้าวมื้อนี้จ้า พริกผง ปลาร้าบอง ข่าไก่ กุ้งชุบแป้งทอด ปลาค่ะ จะได้ฉลาดเนาะ แซ่บๆ นำกันอยู่ค่ะ ยั่วๆ ค่ะ ช่องมิตรซี่ชาแนลนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ วันหยุดวันที่ 2 ค่ะ กับข้าวก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลาร้าบองค่ะ แซ่บๆ ค่ะ ของมักข่อยเด้นี่ค่ะ ข่อยมักกิน มันเลิศ มาแล้วข้าวกรอบๆ ไปเลยค่ะ น้ำพริกมะขาม กับข้าวบ้านอีสานก็จะมีประมาณนี้นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมิตรซี่ชาแนลนะคะ เพื่อจะทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ